ณรงค์พล Motor ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้มีโช้คแผงคอของ Suzuki smash นะครับคันนี้ ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนี่ย ก็เป็นรถ ที่หายากคันหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มดัดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับดัดหยาบครับแนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบ ตำแหน่งจุดรองและจุดกดมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็ว่ากันไป ขึ้นอยู่กับสภาพหน้างานอย่างเดียวครับ รถตระกูลซูซูกิในอดีตไม่ว่าพวก RC พวกคิตตันเนี่ยโอ้โห แผงคอไม่ต้องพูดถึงเรื่องความแข็งนี่แข็งสุดๆ ตัวนี้เป็น smash ครับ ก็ ดัดหยาบครับดัด แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบครับ ยังไม่เข้าที่สักเท่าไหร่เพราะว่าจุดรองจุดกดมัน ดัดแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการให้มันเป็น ก็กำลังไล่จุดกดจุดรองอยู่ครับ กำลังเลื่อนหาอยู่ ซูซูกินานๆจะดัดสักตวง แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบครับ ระนาบก็คืออันนี้แนวแกนโช้คแผงคอนะครับว่าแบบนี้ เนี่ยครับแนวแกนโช้คแผงคอครับให้มันตรงกัน ส่วนระนาบก็คือบังโคลนหน้ากับล้อหน้าตรงกลางกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ต้องได้ทั้งระนาบทั้งแนวแกนโช้คแผงคอนะครับต้องได้ พร้อมๆกันทั้งสองอย่างนะครับ ได้อันใดอันหนึ่งอีกอันไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับ ขันน็อตล็อกแกนโช้คครับ แล้วมาเช็คกันดู ใกล้เคียงไหมอะไรได้อะไรไม่ได้ เช็คเพื่อที่เราจะได้วางแผนในการดัดต่อไปได้ จะรู้ว่าอันไหนมันเอียงซ้ายเอียงขวาครับ มันได้ฉากหรือเปล่า เราจะได้วางแผนในการดัดได้ครับ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบได้ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนฉากของโช้คครับ ฉากของโช้คแล้วก็ฉากของแผงคอครับอันนี้ฉากของโช้คก่อนครับ เช็คดูแล้วครับมันหุบเข้าครับทั้งสองข้างเลย ดัดฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับหน้าได้อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเรา ลองเช็คกันดูครับ ดัดไปวัดไปเช็คไปครับ ตอนนี้เราดัดฉากอยู่นะครับสิ่งสำคัญที่ต้องวัดคือฉากครับ เนี่ยครับฉากของโช้คครับเราดัดทั้งสองฝั่งเลย วัดดูแน่นอนอยู่แล้วครับ มันต้องไม่ได้ <laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลย ถ้าดัดทีเดียวได้นี่โอ้โหมันก็มีครับมี ฟุกๆก็มีอยู่เหมือนกัน ได้ข้างหนึ่งไม่ได้ข้างหนึ่งครับ ดัดเพิ่มข้างเดียวครับ ถึงได้แล้วมันก็หนีได้นะครับเวลาเราดัด ฉากของแกนโช้คได้แล้วนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้ค ได้ไปแล้วครับ3อย่างแล้ว เดี๋ยวเราไป ต่อกันที่ฉากของแผงคอเลยครับ เราแท่นดัด แกนแผงคอขึ้นมาครับ ฝั่งไหนเอียงซ้ายฝั่งไหนเอียงขวา ถ้าไม่แน่ใจ วัดอีกรอบก็ได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้แล้วฝืนดัดไปนี่ เดี๋ยวต้องกลับมาแก้อีกนะครับเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับจะแก้คืนเดิมได้ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาวัดกันดู ถ้า เช็คแล้วยังไม่ได้ ก็ดัดเพิ่มครับ ดัดรอบนี้อย่ากดแรงนะครับนิดเดียวพอนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินอีกครับ เพราะมันใกล้แล้วนิดเดียว ก็ เช็คดูอีกหนึ่งรอบครับ ถ้าได้แล้วงั้นเรามารีเช็คส่วนที่เหลือครับ ฉากของโช้ค ซ้ายขวาครับ เวอร์เนียระนาบครับ เช็คใหม่อีกหนึ่งรอบครับ รีเช็คนะครับ ถ้า เสร็จงานแล้วก็จะได้เป็น โช้คแผงคอสวยๆแบบนี้เลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ